สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็พามาดูไร่ข้าวโพดแปลงนี้ก็น่าจะหลายไร่อยู่นะทุกคนของน้าไทย วันนี้น้าไทยก็จะใช้รถเกี่ยวข้าวโพดของ KUBOTA DC หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะทุกคนนี่คันนี้เลย อันนี้ก็รู้สึกเหมือนจะเป็นตู้แอร์นะทุกคนแต่ก็ไม่มีแอร์แต่เป็นหัวเกี่ยวแบบหัวจรวดหรือหัวบิดนะทุกคน แปลงนี้ก็หลายไร่อยู่นะทุกคน ปลูกปาล์มแล้วก็ปลูกข้าวโพดแซมในร่องปาล์มนะทุกคน ปาล์มก็เพิ่งปลูกอายุต้นปาล์มก็ประมาณหนึ่งปีนะทุกคนก็ยังไม่มีผลผลิต ซึ่งเราก็ปลูกพืชไร่เป็นข้าวโพดเป็นมันสำปะหลังนะทุกคนแซมในร่องไปก่อน กว่าที่เราจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตของปาล์มเราก็ยังจะได้ผลผลิตของพืชไร่อายุสั้นตรงนี้ไปก่อนระยะสั้นๆนะทุกคน แต่ความลำบากก็คือว่าเวลาเก็บผลผลิตของพืชไร่ที่มาปลูกแซมนะทุกคนนี่เหมือนรถเกี่ยวก็กลับหัวยากนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าก็จะติดต้นปาล์มแล้วก็จะมีท่อที่ช่วงหน้าแล้งเขาก็จะทำไว้เพื่อรดน้ำต้นปาล์มนะทุกคนก่อนหน้านี้ตรงนี้เป็นแปลงโกโก้นะทุกคน แต่โกโก้ก็คือเหมือนก็เป็นโครงการขายฝันของเกษตรกรนะทุกคนนะไทยก็เลยรื้อโกโก้ออกนะทุกคนตัดสินใจเอาปาล์มกลับมาปลูกเหมือนเดิมนะทุกคน ตอนนี้น้าไทยของเราก็กำลังเตรียมหกล้อมาใส่ข้าวโพดนะทุกคน เดี๋ยวถ้ารถเกี่ยวเกี่ยวข้าวโพดได้เต็มถังของรถแล้วก็จะเอามาเทตรงนี้เลย ส่วนวันนี้ก็รู้สึกว่าอากาศจะสดใสนะทุกคนไม่รู้ช่วงบ่ายจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ก็แดดจ้าอยู่นะทุกคน ก็ขอให้ราบรื่นจนเกี่ยวข้าวโพดเสร็จ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะทุกคน ชีวิตเกษตรกรของบ้านเราอย่างเราเราก็จะมีอยู่แค่สองอย่างนะทุกคน ก็จะมีเกี่ยวข้าวโพดหนีฝนกับขุดมันหนีน้ำนะทุกคน นี่ก็เป็นข้าวโพดที่หลงเหลือนิดหน่อยเป็นต้นที่ล้มนะทุกคนที่รถเขาจะช้อนเกี่ยวไม่ถึงนะทุกคนแล้วก็ไปเก็บเอามานี่ก็คือเต็มถังของรถเกี่ยวแล้วนะทุกคน เขาก็จะนำเอามาเทใส่รถหกล้อของน้าไทยนะทุกคน ก็จะมาทำการเทนี่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะพามาดู รถเกี่ยวของเขาก็จะมีเครื่องดูดฝุ่นมาด้วยนะทุกคน เพราะว่าตรงเครื่องก็มีอ่าเกี่ยวข้าวโพดนี่จะมีฝุ่นเยอะนะทุกคนนะเห็นไหมเขาก็จะมาดูตรงแผ่นกรองนะทุกคน
ตรงนี้ก็หล่มนะทุกคนนะ เออ ก็ยากอยู่
โอเคนะทุกคน นี่ดูข้างหลังลายสวยมากนะ หกล้อวงชมพูของเรา นี่ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย